มาดามตามมาแซวสวัสดีค่ะสำหรับสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สัปดาห์นี้ขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับซุปตาร์ตัวน้อยทั้งสองคนนี้ค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือเจ๊แอบิเกลและก็หนุ่มน้อยพีเจนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นซุปตาร์ตัวน้อยที่มาแรงมากๆสำหรับปีนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่สาวน้อยแอบิเกลกันเลยค่ะ เปิดต้นปีรับทรัพย์จุกๆค่ะ ด้วยการฟาดพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่นั่นเองค่ะล่าสุดค่ะน้องเกลออกงานอีเวนต์ควงคุณแม่ชมรับงานพรีเซนเตอร์งานนี้ค่ะเจ๊เกลเขาเสิร์ฟขั้นสุดร้องเพลงให้พี่ๆนักร้องเพลงกลางวงสัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวฟังจะเป็นเพลงอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ลูกร้องดังๆเลย
เออร้องดังๆหน่อยร้องดัง
อ่ะป้าเจี๊ยบยก
ปูนาจับปูมาค้าปูทะเล
ได้
เออ
เอาใหม่เอาใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่
พร้อม
สอง
จับปูดำจับปูดำขยำปูนาจับปูมาค้าปูทะเล
เออ
สนุกจริงเอ้ยก็เลยนอนเพชอละเพนอนเพหลับไป
เออ
ชอละเพนอนเพหลับไปชอละเพนอนเพหลับไป
ไป
ชอละเพนอนเพหลับไป
ใครสอนร้องคะใครสอนร้อง
ใครสอน
เจี๊ยบ
เจี๊ยบสอน
เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ แถมแม่ชมยังบอกอีกด้วยว่าเทคนิคการบีบงานลูกสาวเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ว่ากันไปแต่ละวันค่ะ ก็ค่อยๆดูกันไป <laughs> ก็ค่อยๆดูกันไปค่ะแต่ละมื้อแต่ละ day กว่าจะผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆ ก็เขาเรียกไงอ่ะก็ดูแลขัดเกลากันไป
แต่ยัง
งานอะไรอย่างเงี้ย
คือชมว่ามันก็ซึมซับด้วยแหละ เพราะว่า เอ่อก็เห็นแม่ทำงานมาตั้งแต่เกิดเพราะว่าชมก็เอาไปด้วยทุกที่เลยแล้วจริงๆเด็กสมัยเนี้ยเขา get อะไรเร็ว กว่ารุ่นเรามากแจกขนมแล้ว
บีบยังไงเวลาอย่างแบบว่า วันนี้ก็ต้องแบบว่ามีกดนงกดน้ำ
จริงๆกดน้ำไม่ได้บีบ
หรอ
ใช่คือวีบแค่ว่า ชื่อสินค้าให้ถูก
หรอ
แค่แค่แค่นั้นเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวว่า เพราะว่าเด็กอ่ะเวลาใส่อะไรไปแล้วเขาก็จะจำเลยทีเนี้ยบางทีชื่อ product ตัวอื่นที่เขาเคยทำงานแล้วเงี้ย บางวันวันดีคืนดีเขาก็พูดขึ้นมาอะไรก็กลัวว่า
เดี๋ยวมาซ้ำ
จะมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาปรับผ้านุ่มแถวนี้อะไรเงี้ยก็แบบว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยก็จะต้องแบบว่าก็อันเนี้ยที่จะเป็นห่วงที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ผิดงาน
แล้วก็คือแค่ว่าให้ ให้อารมณ์ดี ให้วันให้แบบ อย่างช่วงเนี้ยก็จะแบบ ก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องกินอิ่มนอนหลับอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเจอคนเยอะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเด็กอ่ะมันก็คือเด็กอะค่ะ มันก็อาจจะมีจังหวะนรกจังหวะแบบอะไรเงี้ยที่แบบเกิดขึ้นได้เพราะว่าเขาก็คือเด็กแต่ว่าเราก็พยายามประคับประคองให้แบบ ให้มูดดีค่ะ
อย่างที่แม่ชมบอกเลยค่ะว่าไม่ได้บีบอะไรมากขอเพียงแค่พูดชื่องาน ชื่อผลิตภัณฑ์ให้ถูกแค่นั้นก็พอแล้วค่ะปิดท้ายด้วยเรื่องราวสุดน่ารักของหนุ่มน้อยพีเจเลยค่ะ ต้องยกฉายาหนุ่มน้อยนักอวยให้กับเขาเลยค่ะสำหรับการอวยของเขาค่ะที่บอกว่าคนนั้นคนนี้สวย โดยเฉพาะที่ตึกแกรมมี่ใครสวยไปฟังหนุ่มน้อยพีเจเขาตอบกันเลยค่ะ
ไปอยู่กับพี่ชอตไหม
พี่ชอตไหม
ฮะ
พี่ชอตสวยสวยสวยที่สุดสวยที่สุดในแกรมมี่เนาะใครสวยที่สุดคะในแกรมมี่
ใครสวยที่สุดในแกรมมี่ พี่ชอตครับด้วยสิพี่ชอตครับ พี่ชอตครับ
อ่าแล้วจะไปอยู่กับพี่ชอตไหมครับ
ไปไหม
ไปไหม ไม่ไป ไปอยู่กับพี่ต้นหอม
จบละ ไม่ไป
ไม่ไป
แล้วหนูอยู่กับใครดีนะอยู่กับใครดีไหม
พี่แจ็คสวยไหมเนี่ยวันนี้พี่แจ็คสวยไหมพี่แจ็คสวยไหม
อ่ะถึงแม้จะบอกว่าสวยขนาดไหนแต่พอบอกว่าให้ไปอยู่ด้วยก็รีบส่ายหัวเลยนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าน่ารักกันมากๆเลยทีเดียวสำหรับซุปตาตัวน้อยทั้งสองคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสัปดาห์นี้มาดามตามมาแซวพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาตัวน้อยทั้งสองคนถูกอกถูกใจเหล่าพี่ๆ เอฟ ซี กันไหมคะสำหรับสัปดาห์หน้ามาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาคนไหนกันอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปทางแฟนเพจเฟซบุ๊กมาดามเม้าท์ค่ะ